สวัสดีค่ะ Handmade by Ubonsri นะคะ วันนี้มีฝรั่งครึ่งลูก เมื่อคลิปที่แล้วได้ทำไปหนึ่งแบบ อันนี้จะทำอีกหนึ่งแบบนะคะ เราจะแกะครึ่งลูกที่เหลือจะได้ไม่เสียของ อันนี้เป็นฝรั่งกิมจู เม็ดไม่มากนะ เม็ดหน่อยเดียว ก็ช่วงนี้กินอะไรที่เป็นผลไม้วิตามินซีสูงๆมาป้องกันโรคป้องกันหวัด เดี๋ยวจะทำหน้าให้ปากทำตรงปากให้ดู โกรธคนอ่ะ กะตรงนี้แล้วกันนะ ว่าเป็นตรงกลางลูกตา เราจิ้มไปเลย กะเราจะได้กะปากถูกแล้วว่ามีตาตรงนี้ ประมาณเอา แค่ให้เป็นวงวงพอให้รู้ว่ามีมีอยู่ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเรากะปากไม่ถูก ถ้าเราไม่มีลูกตา ประมาณนี้นะ จริงๆแล้วเอาตาปลอมมาใส่เข้าไปได้เลย ไอ้ตาของเล่นตาพลาสติกอะใส่เข้าไป ก็จะมองเห็นแล้ว นี่ไม่ได้ไม่ได้ซื้อไว้นะ ช่วงนี้ไปไหนไม่ได้ เอาเท่าที่ที่เรามี ปัดนะ นี่เราจะทำปากแล้วแถวนี้นะ อ่า ทำให้ดูนะ ตีโค้ง ตีโค้ง เพราะว่าเราจะโกรธคน เราจะโกรธคนที่ไม่ดูเราและไม่กด ซับสไครบ์ เรา เราจะโกรธ โกรธจริงๆนะ สาดูเราแล้วไม่ช่วยกันกด ซับสไครบ์ โกรธ โกรธ นี่นี่นะทำให้ดู ว่าเราโกรธเป็นยังไงนะ แล้วก็เลาะ เราตัดทรงได้แล้วใช่ป่ะ เราก็ค่อยๆ ค่อยๆนะ ค่อยๆเลาะเปลือกออก อย่าเยอะ อย่าเยอะ แค่แค่ แค่พอเห็นขาวๆอ่ะ เราต้องการสีขาว ค่อยๆเลาะ นะ เราต้องการสีขาวออก เพราะเราจะทำฟันไง เราก็เลยให้มันเป็น เอ้ย ให้มันไอ้สีเขียวออก ให้เป็นสีขาว โอ้ พูด <laughs> เพื่อนๆอย่าเพิ่งมึนนะ พูดผิดพูดถูก แล้วมีไอ้สัญญาไอ้ที่ตัวที่เอามาใส่ตึ้ง <laughs> พูดผิดอีกตึ้ง <laughs> ให้ดู คราวก่อนเคยเคยแกะไอ้นี่ไปแอปเปิลเป็นฟัน บางคนบอกเหมือนเลย พอมันแกะไว้สักพักมันเหลือง มันเหลืองมันเลยเหมือนฟันเลย เหมือนฟันบางคนไม่ได้สีฟันอ่ะ อ่า แล้วเราก็แบ่งครึ่งนะ แบ่งครึ่ง ตีประมาณ ฟันบนก็จะใหญ่ฟันล่างนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ แบ่ง แบ่งไว้ก่อน ฟันบนฟันล่างนะ แบ่งให้เห็นเลย แบ่งให้เห็นเราก็ตรงกลาง นี่ปากอยู่นี่นะ เรากะตรงกลางตรงนี้ กะเลยว่าตรงกลาง แล้วก็แกะออกนิดหนึ่งเป็นซี่ฟันซี่หนึ่งนะ หนึ่งซี่ ฟันบนก็จะใหญ่นะ นิดหนึ่งเห็นนะ ไม่ต้องเยอะนะ อย่าเอาออกเยอะ เดี๋ยวน้องฟันห่าง โกรธ โกรธแต่ว่าฟันไม่ห่างนะ โกรธแล้วหนูยังสวยอยู่ <laughs> มีมุก มีมุก ให้มันมีระยะของมัน อย่าแรงนะ เดี๋ยวฟันเรา เดี๋ยวกลายเป็นฟันหัก เดี๋ยวฟันห่างกลายเป็นฟันหัก ให้ค่อยๆทำ นี่สี่ เอาออกให้มันมีระยะของฟันแค่แหละ มันใจเย็นอ่ะ มีระยะของฟันนิดเดียว นี่ก็ซี่หนึ่งเอาอีกซี่ ให้มองรู้ว่าเป็นระยะห่างของฟัน มันฟันบิ่นเลยเนาะ ค่อยๆเล็ม ค่อยๆเล็ม ค่อยๆแคะ อาจจะมองยากนิดนึง เพราะมันสีมันใกล้กัน สีมันขาวๆใกล้กัน สีนี้ นะ ระยะมัน มีระยะ มีระยะของมันอยู่ ให้มันมองเป็นร่องฟัน ให้เป็นซี่อ่ะ ทำให้มันเป็นซี่ๆให้ได้ ไอ้ซี่ มองรู้ว่าเป็นฟัน นี่ไง อู้ ซี่ไม่เท่ากันด้วย ฟันล่าง ฟันล่าง อันนี้ฟันล่างนะ เดี๋ยวดูทีเดียวเลยว่าตอนเสร็จแล้วหน้า หน้าจะเป็นยังไง โอ้ย แขกไม่ได้รับเชิญปะโถ มาออกกล้องด้วย ทำไมทำอย่างนี้ล่ะจ๊ะ เขากำลังถ่ายคลิปนะตัว แมงวันมาเฉยเลย เราไม่กรีดลงทีเดียวนะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นฟันเหมือนกันเดะ เราต้องการให้มัน มันไม่เหมือนน่ะ เพราะเรากรีดลงนี้ปุ๊บนะ มันจะเท่ากันเดะเลย ฟันบนฟันล่างมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว แล้วมันก็จะไม่สวยเลย เพราะว่าความที่มันเท่ากันมากเลย เราก็เลยอยากให้มันมีมิติของมัน ค่อยๆกรีดไปนะ ค่อยๆทำ มันจะต้องไม่ ไม่เท่ากันอะ ฟันบนกับฟันล่างอะ มันก็จะเล็ก ฟันล่างมันเล็กกว่าฟันบนนิดนึงใช่ป่ะ เราก็ค่อยๆเล็ม อืม อืม นิดนึง พอมีร่อง พอมีร่องฟัน อ่ะ มันเอาออกไม่หมดอ่ะ มันน้ำลายไหลเลย <laughs> แต่นี้กัน น้ำลายไหล ตลกมั่งฮามั่งทุเรศมั่งก็นะอย่าว่ากัน คลายเครียดช่วงนี้ ใครที่เครียดมาดูอ่ะ จะได้หาย ว่าป้าทำอะไรของป้า <laughs> จะได้หายเครียด พยายามอย่าเครียดเยอะ มันจะได้โรคภัยมันจะได้ไม่มาถามหาเรา เพราะเราเครียดทีสุขภาพเรา มันทรุด โรคภัยมันเลยมาเลย อืม นี่ให้ดู เขาโกรธตัวแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวนะ เขาโกรธตัวแล้วนะ เอาอีนี่ไปไหนแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอเก็บรายละเอียดนิดนึง เขาโกรธตัวแล้วนะ ตัวไม่มาดูคลิปเขาเดี๋ยวเขาโกรธตัวแล้วนะ อ่ะเล็กกับมันนะให้ใหญ่ๆเนี่ยมันได้มองชัดๆเดี๋ยวมันเล็กกว่านี้ อืมใหญ่มากเดี๋ยวหลุดอีกเดี๋ยวด้วยถางออกไปเยอะอีก เดี๋ยวตาไม่เท่ากัน เอาละประมาณนี้อุ้ยขออภัยเพื่อนๆ เขาโกรธตัวแล้วนะตัวรู้ไหมเนี่ยว่าเขาโกรธตัว ปากฉีกเลยโกรธปากฉีกเลย โอ้โหปากฉีกเลยเพื่อนๆ โกรธโกรธโกรธ ก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ น้องฝรั่งมาขอบคุณพี่พี่เพื่อนเพื่อน ดูนะคะ น้องฝรั่งมาขอบคุณพี่พี่เพื่อนเพื่อนทุกทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องฝรั่งด้วยจ้า เป็นกำลังใจให้น้องฝรั่งด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ